ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ ที่ส่งแรงใจแรงเชียร์มา ก็สุดสัปดาห์นี้ที่แข่งก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นก็จะแข่ง Eco แล้วก็ จี ที ซี นะครับผม ผลการแข่งขันของ Eco ก็ เหมือนจะ เรียบง่าย แต่ว่าก็ค่อนข้างจะดุดันนะครับ แข่งกันดุดันมากเลยนะครับ ก็มีชิงตำแหน่งกันอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะครับ แต่ก็จะพยายามสู้ใหม่ เอาสนามต่อไปนะครับผม แล้วก็ จี ที ซี นะครับ ก็คาดหวังไว้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าก็จบในอันดับที่ดีอยู่นะครับผม ก็ที่ห้า โอ อ แล้วก็ ที่สามในรุ่นที่หนึ่งของ Porsche นะครับผมในวันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ก็ ที่สอง โอ อ แล้วก็ที่หนึ่งในรุ่น แล้วก็ที่หนึ่ง Porsche นะครับผม ก็เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากรุ่นใหญ่นะครับผม ผมไม่เคยที่ได้สัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อน รถค่อนข้างจะเร็วมากกว่า Eco เยอะเลยนะครับ แล้วก็เสียวมากนะครับผม เป็นอะไรที่ท้าทายสุดๆเลยนะครับผมนะครับ ก็ขอฝาก ทุกคนนะครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์ผมสนามหน้าด้วยนะครับผม ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับผม อย่าลืมเชียร์ผม อดิศักดิ์ ตั้งพูลเจริญ ทีมสังกัด B-Quik Racing Team นะครับผม ขอบคุณครับ